สวัสดีค่ะ Jahtarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ของคุณและเขากันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาในตอนนี้หรือก่อนหน้านี้เป็นสถานการณ์แบบไหน เรามาดูสถานการณ์ของคุณและเขากันนะคะ ราชาถือดาบ สี่เหรียญ แปดดาบ ราชาถือถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า ไนท์ถือดาบ จะรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์วนลูป ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่วนลูป เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความอึดอัด แต่คุณก็ให้ความสำคัญกับเขา คุณก็ยังเห็นเขาเป็นคนสำคัญ คุณยังกอดยังเก็บเขาไว้ในความรู้สึกอยู่ ส่วนตัวเขาเองถึงแม้เขามักจะแสดงออกเหมือนคนที่ไม่สนใจคุณไม่แคร์คุณ แต่จริงๆเขาไม่เคยคิดที่จะหายไปจากชีวิตของคุณแบบจริงๆจังๆนะคะ คนคนนี้พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะเหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้ แต่การกระทำหรือคำพูดของเขามันอาจจะไม่ชัดเจน หรืออาจจะไม่ทำให้คุณมั่นใจในความสัมพันธ์มากพอ แล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดระหว่างคนสองคน คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการคำพูดที่มั่นใจในความสัมพันธ์ ส่วนตัวเขาเองเขาก็ยังเหมือนคนที่อยากอยู่ตรงนี้ แต่ไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจน หรือไม่พร้อมที่จะแสดงสถานะต่อสายตาของคนอื่นให้มันชัดเจน แต่ถามว่าจะปล่อยคุณไหมก็ไม่ปล่อย หลายๆ ครั้งคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพราะคุณหมดความอดทน เพราะคุณทนอยู่กับความอึดอัดและความเสียใจไม่ได้ แต่พอคุณถอยออกมาหรือคุณห่างหายออกมา เขากลับเป็นฝ่ายที่วิ่งตามคุณเสมอแล้วก็ดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ และทุกๆ ครั้งที่เขาวิ่งตามคุณมันก็มักจะทำสำเร็จด้วยซ้ำ เขาทำสำเร็จเสมอในการดึงคุณกลับไปนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่วนไปเวียนกลับหลายครั้ง บางครั้งคุณเลิกลากันไป สี่ เดือน แปด เดือน บางครั้งหลักปีนะคะ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดจบกันไม่ลงวนกลับมาหากันเสมอ นี่คือสถานการณ์ของคุณและเขาก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ จะมีแจกวอลเปเปอร์สำหรับหน้าจอโทรศัพท์ในช่องชุมชนนะคะ วิธีตั้งวอลเปเปอร์ของช่องจ๋าไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเลย สิ่งที่จ๋าอยากจะให้คุณทำนั่นก็คือ ให้เลือกตั้งวอลเปเปอร์ในวันและเวลาที่คุณสะดวกที่สุด ในวันและเวลาที่คุณไม่มีความกดดันใดๆ ในวันที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้เวลานี้คุณอยากตั้งวอลเปเปอร์คุณก็ตั้งได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งรอดูเวลาให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะนั่นคือความกดดันของตัวเอง ถ้าหากคุณต้องทำขนาดนั้น มันก็จะส่งแรงพลังงานไปกดดันวอลเปเปอร์หรือสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นคุณต้องทำหรือตั้งวอลเปเปอร์ในช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลายมากที่สุด อาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนก็ได้ตั้งทิ้งไว้แล้วคุณก็นอนหลับไปเลย หรืออาจจะตั้งไว้ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณฟังเพลงนี้แล้วมันคิดถึงใครบางคน หรือฟังเพลงนี้แล้วทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ คุณก็ตั้งวอลเปเปอร์ในช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาดูฤกษ์ดูยามดูวันเวลา เอาเวลาที่คุณสะดวก เอาเวลาที่ใจคุณปลดล็อกและผ่อนคลายจากทุกอย่าง นั่นจะทำให้พลังงานของสิ่งที่คุณต้องการมันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานความคิดความรู้สึกของคนคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ แป๊บนึงนะ The Magician คนคนนี้นะคะ แอบส่องแอบมองคุณหนักมาก เขายังไม่เคยปล่อยวางเรื่องของคุณเลยนะคะ ต่อให้ตอนนี้เวลานี้คุณกับเขาห่างกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่อย่าคิดว่าเขาจะปล่อยวางเรื่องของคุณ เขายังคอยดูคอยสอดส่องชีวิตของคุณอยู่เสมอ และบางคนนะคะ บางคนบางกรณีถึงขั้นไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ และบางคนอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อยืนยันว่าคุณใช่คนที่เขาต้องการ คุณใช่คนที่เขาอยากมีชีวิตคู่ด้วยไหม คนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณและมีการไปขอพรเรื่องเกี่ยวกับคุณด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าแต่จะเห็นสัญญาณของการบล็อกกัน อาจจะเป็นตัวคุณที่บล็อกเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่บล็อกคุณ หรืออาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้ที่ต่างคนต่างบล็อกกัน แต่การบล็อกในครั้งนี้จ๋ารู้สึกว่ามันไม่ใช่การบล็อกเพราะการเกลียดกัน มันเป็นการบล็อกเพื่อหนีใจตัวเอง เป็นการบล็อกเพื่อกลับไปจัดการความรู้สึกของตัวเอง เพราะถ้าหากคุณไม่บล็อกกันหรือเขาไม่บล็อกคุณ มันอาจจะมีช่วงเวลาสับสนจนเกิดการทักทายติดต่อกันมาในสภาวะที่จิตใจยังไม่นิ่งมากพอ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นถ้าหากเป็นกรณีที่เขาบล็อกคุณนะคะ มันเกิดจากการที่เขาพยายามปฏิเสธความรู้สึก พยายามปฏิเสธสถานการณ์ณวันนั้นวันที่เขาบล็อกคุณ เขาไม่สามารถที่จะรับความจริงหรือไม่สามารถรับเหตุการณ์ในตอนนั้นเวลานั้นได้ เลยเลือกที่จะบล็อกที่จะปิดกั้นคุณ ไม่ได้หมายความว่าเขาบล็อกคุณเพราะเขาไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่ตรงกันข้ามเขารู้สึกมากจนเกินไป เขาถึงต้องทำแบบนี้นะคะ ละเอ่อสี่เหรียญ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขายังกอดเก็บคุณไว้ในใจเสมอ คุณยังเป็นคนสำคัญเสมอสำหรับเขา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ไม่เคยคิดที่จะปล่อยคุณ ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะอยู่ห่างกัน ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะทะเลาะกันเลิกลากัน หรือแม้กระทั่งบางกรณีนะคะ เขาอาจจะไปคบกับคนอื่น หรือคุณอาจจะไปคบกับคนอื่น แต่คนคนนี้ไม่เคยคิดเลย แม้แต่ครั้งเดียวว่าคุณกับเขาจะจบกัน ต่อให้เขาเลือกไปมีความสัมพันธ์ใหม่ ต่อให้เขาทิ้งคุณแล้วไปคบกับคนใหม่ ในใจเขายังคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง คนคนนี้ไม่มีวันลืมคุณได้ ไม่มีปล่อยวางคุณได้ เพียงแต่บางช่วงบางเวลาเขาอาจจะต้องมีเหตุผลส่วนตัวในการเลือกทำในสิ่งนั้นๆ แต่ในใจของเขาจากไพ่ที่ขึ้นมาเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยคุณไปจากชีวิตนะคะ The World คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ คุณกับเขามีความผูกพันกันมาก ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็เลิกกันไม่ได้ The World ยังมีวงกลมล้อมรอบอยู่ ผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ คุณกับเขาถึงเป็นความสัมพันธ์ที่วนๆกลับๆไปๆมาๆรักๆเลิกๆ แต่ก็ตัดขาดกันไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขามากจริงๆ คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณสำคัญกับใจเขามากแค่ไหน แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาไพ่การันตีเลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีบทบาทและความสำคัญต่อใจเขามาก คุณเหมือนโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุด และหลายๆคู่หลายๆกรณีจะรู้สึกว่าคุณเคยอยู่กับเขาในช่วงเวลาที่เขาจมดิ่งกับบางเรื่อง ในช่วงเวลาที่เขาเคยผ่านความสูญเสียอะไรบางอย่างมา สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดและผูกพันเขาไว้กับคุณจนไม่สามารถปล่อยวางได้ การที่คุณเคยอยู่กับเขาอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาไม่เหลืออะไร หรือในวันที่เขาสูญเสียคนสำคัญในชีวิต มันทำให้คุณเป็นคนพิเศษโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว และแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว ว่าสิ่งเหล่านั้นมันผูกมัดเขาไว้กับคุณ Strength แต่ในตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณดูเปลี่ยนแปลงไป คุณดูเข้มแข็ง คุณดูอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณดูเหมือนไม่จำเป็นต้องมีเขาในชีวิตแล้ว คุณดูเหมือนคนที่สวยขึ้นหล่อขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะปล่อยคุณนานไปกว่านี้ไม่ได้ เขาจะต้องรีบกลับมาในความสัมพันธ์ ต่อให้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะห่างหายจากคุณไปนาน บางคนอาจจะห่างหายจากคุณไป หนึ่ง เดือน สี่ เดือน หรือ เจ็ด เดือนนะคะ บางคนอาจจะ หนึ่ง ปีแล้วด้วยซ้ำ แต่ช่วงนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณกำลังดูโดดเด่นขึ้น คุณกำลังดูสวยขึ้น แล้วเขารู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีมากๆแล้ว ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เขากลัวและกังวล เพราะฉะนั้นเขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขากำลังจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง เพราะเขารู้สึกว่าถ้าหากเขาช้ามากกว่านี้ เขากำลังจะสูญเสียคุณไป เจ็ดเหรียญ เขาอยากจะกลับมาดูแลปกป้องรักษาเยียวยาจิตใจของคุณ ถ้าหากเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณเอาไว้ คนคนนี้อยากจะกลับมาดูแล และก็ปกป้องคุณ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาแก้ไขอดีต เพราะอดีตที่มันจบไปแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขได้อยู่แล้ว แต่เขาจะทำวันนี้และอนาคตให้ดีขึ้น เขาจะเก็บอดีตมาเป็นบทเรียน แต่เขาจะไม่แก้ไขมัน เพราะมันผ่านไปแล้ว แต่ที่สำคัญเขาจะกลับมาเยียวยาจิตใจของคุณ ดูแลจิตใจและร่างกายของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะถูกดูแล ถูกทนุถนอม และถูกมอบความรักให้อย่างสม่ำเสมอ จนคุณมองเห็นอนาคตของเราสองคนชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ แปดดาบ คนคนนี้ยึดติดผูกติดกับคุณมากนะคะ ยึดติดผูกติดกับคุณมากจนตัวเขาเองก็อึดอัดเหมือนกัน หลายๆครั้งถามว่าเขาเคยอยากปล่อยคุณไหม เขาเคยอยากปล่อยคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะสูญเสียคุณไปเลย แต่หลายๆครั้งที่เขาพยายามไปเริ่มต้นคบกับคนอื่น พยายามไปหาคนอื่นมาทดแทนคุณ แต่ไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกเป็น safe zone รู้สึกปลอดภัยได้เท่ากับการอยู่กับคุณ และเวลาที่เขาเปิดใจคุยกับคนอื่น คุณจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเขาไปคบหากับผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่น เขาจะคบกันได้ไม่นาน สุดท้ายก็กลับมาหาคุณ นั่นเป็นเพราะว่าเขาอยู่กับคนอื่นแล้วเขาอึดอัด เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอ ชื่อของคุณ เรื่องของคุณจะลอยมาอยู่กลางวงสนทนา หรือลอยทับซ้อนกับคนใหม่ของเขาตลอดเวลา มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าในเมื่อเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากคุณได้ เขาก็สมควรที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วมาดูแลคุณให้ดีขึ้น อย่าพยายามคิดที่จะลองอะไรใหม่ๆอีกเลย เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้จ๋ามองว่าถ้าเขากลับมาหาคุณในครั้งนี้ ถ้าหากจะมีปัญหากันจะไม่ใช่เรื่องปัญหาของมือที่สามหรือคนที่สามอีกต่อไป จะเป็นในเรื่องของความคิดทัศนคติมากกว่า เพราะคนคนนี้จะไม่นอกกายนอกใจคุณอีกแล้ว เพราะเขารู้แล้วว่าเขาพยายามไปเขาก็ปล่อยคุณไปไม่ได้ เขาก็ลืมคุณไม่ลงอยู่ดี เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์อีกแล้ว เขาจะมีคุณแค่คนเดียวในชีวิต ราชาถือถ้วย เขาไม่ยอมปล่อยวางเรื่องคุณจริงๆค่ะ ซึ่งมันตรงกับพลังงานของเขามากที่เราดูก่อนหน้านี้ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ยอมปล่อยจ๋ารู้สึกว่าไม่ใช่คุณนะคะที่ไม่ยอมปล่อยจ๋ารู้สึกว่าเป็นเขามากกว่าที่ไม่ยอมปล่อย หลายๆ ครั้งคุณพยายามจะปล่อยแล้ว คุณพยายามจะเดินออกมาแล้ว แล้วคุณก็ขึ้นมาดูแลตัวเองได้ดีเข้มแข็งมากกว่าเดิม คุณจัดการชีวิตตัวเองได้ แต่เป็นตัวเขาค่ะที่ปล่อยคุณไม่ลง แล้วก็ต้องดึงกลับมา ดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์ เพราะเขาเสียคุณไม่ได้ ในขณะที่คุณบางครั้งคุณเดิน move on จนจะสุดทางแล้ว แต่คนคนนี้กลับมาทันเสมอ และครั้งนี้จ๋าก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาทัน ราชาถือเอ่อไนท์ถือดาบ มันตรงกับพลังงานของคุณและเขาที่เราเปิดก่อนหน้านี้มากๆเลยนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณและเขาจะมาตามคุณกลับไปในเร็วๆนี้ เพราะคุณยังเป็นคนสำคัญ คนที่เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยวาง คนที่เขาไม่เคยคิดที่จะเสียให้ใคร คุณต้องอยู่ในใจของเขาเท่านั้น คุณจะต้องอยู่ในการดูแลของเขาเท่านั้น เขาจะไม่ยอมให้ใครมาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณ คุณจะต้องมีความสุขและเสียงหัวเราะได้ด้วยเขาเท่านั้น ดังนั้นคนคนนี้จะกำลังจะกลับมาวิ่งตามคุณอีกครั้งนะคะ สิบดาบ ในช่วงเวลาที่เขาดิ่งดาวนะคะ คนคนนี้เขาจะมีช่วงเวลาที่ดิ่งดาวหรือคิดมากคิดเยอะบ่อยๆ ในยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองลำพังไม่มีคุณหรือไม่มีใครในชีวิต คนคนนี้เขาชอบกดตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง ชอบดูถูกตัวเอง ชอบย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตช่วงที่เขาสูญเสียหรือช่วงที่เขาแย่มากๆ แล้วในช่วงเวลานั้นมันจะมีคุณอยู่ด้วยเสมอ ดังนั้นทุกความเจ็บปวดของเขา เขามองว่าคุณคือคนเดียวที่เข้าใจและมองเห็นความทุกข์ในใจเขาอย่างแท้จริง คนคนนี้เวลาอยู่ในสังคมหรืออยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาอาจจะเหมือนคนที่ปกติไม่คิดอะไร ไม่ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเศร้า แต่เขามีความทุกข์ที่เก็บไว้ในใจและมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ที่รู้ว่าเขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่เห็น และเขาก็รู้ว่ามีคุณคนเดียวที่เข้าใจเขา ดังนั้นนะคะ ยิ่งช่วงไหนเวลา ยิ่งช่วงไหนเวลาไหนที่เขามีความเครียดความกังวลและไม่มีคุณอยู่ข้างๆ เขายิ่งคิดถึงนึกถึงคุณมากกว่าเดิม เพราะเขาเอาความทุกข์ความเสียใจของตัวเขาเองมาผูกติดไว้กับคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว ซึ่งนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบ่วงกรรมบ่วงเวรของคุณกับเขาก็ได้ เพราะเขาก็ยึดติดผูกติดกับคุณมากในขณะที่คุณพยายามปล่อยแล้ว คนหนึ่งพยายามปล่อยแต่อีกคนหนึ่งยังยึดติดผูกติด เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอาจจะผูกพันกันด้วยเรื่องของบุญกรรมหรือเวรกรรมด้วย เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาใบแรกเขาก็ยังไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของคุณ ดังนั้นคุณกับเขายังหลุดพ้นจากกันไม่ได้ คุณอาจจะยังต้องเป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือเยียวยาจิตใจของเขา ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้อยากจะทำ แต่ความมี มนุษย แต่ความมีมนุษยธรรมของคุณที่มีในใจความเป็นมนุษย์ของคุณ คุณก็ปล่อยให้คนที่คุณเคยรักหรือรักอยู่ อยู่กับความเสียใจเพียงลำพังไม่ได้ คุณก็เลยต้องกลับไปช่วยเขาเสมอหลายๆ ครั้งหลายๆครา หลายๆ ครั้งคุณกลับไปเพราะคุณรู้ว่าเขามีปัญหาและความทุกข์ใจ The Emperor เขาชอบนะคะ เขาชอบเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาชอบเวลาที่คุณแข็งข้อแข็งขืนกับเขา เขารู้สึกว่ามันดูมีเสน่ห์ คนคนนี้เหมือนคนที่ประหลาดนะคะ คือเวลาที่ถ้าหากคุณใจดีกับเขา ถ้าคุณอ่อนโยนกับเขา หรือแสดงความรักให้กับเขามากไป เขาก็จะทำตัวเป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจไม่แคร์ไม่สนใจคุณ แต่ถ้าวันไหนหรือเมื่อไหร่ที่คุณพยายามกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วปล่อยเบอร์เรื่องของเขา ปล่อยให้เรื่องของเขามันเป็นชีวิตของเขา ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ข้องแวะ เนี่ยแหละค่ะ โมเมนต์นี้เลยที่มันดึงดูดเขามากๆ เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาปราบพยศคุณ อยากกลับมาให้คุณคอยดูแล คนคนนี้เหมือนคนที่มีสองด้านในตัวเองนะคะ แล้วมีแค่คุณเท่านั้นที่รู้ ด้านหนึ่งนั่นก็คือการเป็นคนที่ อยากอ้อน อยากถูกดูแล อยากถูกเข้าใจ อยากถูกรัก อยากถูกทนุถนอม ซึ่งคุณให้สิ่งนี้กับเขาได้ และอีกด้านหนึ่ง คนที่สามารถแข็งกร้าวกับคุณได้ คนที่สามารถ ใช้คำพูดที่ บ่น หรือขอคำปรึกษาจากคุณได้ คนคนนี้มีทั้งมุมที่อ่อนโยนและมุมที่แข็งกร้าวนะคะ และมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่ได้เห็นด้านนี้ จะบอกว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายจ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะบางคนอาจจะบอกว่าโชคร้ายที่คุณต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะบางครั้งคุณไม่ได้อยากอยู่แล้ว แต่บอกได้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ ห้าเหรียญ คุณถามว่ามันจะจบได้ไหมความสัมพันธ์นี้ ถามว่ามันจบได้ไหม แต่ว่ามันจบได้นะคะ จริงๆคุณรู้ คุณรู้ว่ามันจบได้ เพียงแค่คุณต้องแข็ง แต่พอเขามีความทุกข์กายทุกข์ใจ แล้วคุณมีความเป็นห่วงเขา จุดนี้แหละค่ะที่เป็นข้อด้อยของคุณ เป็นจุดอ่อนของคุณที่ทำให้คุณ move on จากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คุณมักจะกลับมาหาเขาบ่อยๆ ซ้ำๆในวันเวลาที่เขามีปัญหา และเหมือนปัญหาเหล่านี้มันก็จะดึงดูดให้คุณกลับมาดูแลเขา ถ้าเพียงแค่คุณใจแข็งมองข้ามปัญหาของเขาและปล่อยว่าปล่อยแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องของเขาให้เขาจัดการเอง คุณก็จะสามารถหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้ แต่จ๋ารู้สึกว่ามันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบนะคะ คนที่คุณรักๆเลิกๆกัน คนทางไกลคนนี้กำลังจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด คนที่เกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ส่วนช่วงเวลาที่เขาคนนั้นของคุณจะกลับมานะคะ ในกรณีที่ตอนนี้คุณกับเขาห่างกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เร็วที่สุดที่เขาจะกลับมาคือภายในเดือนเมษายนหรือช้าที่สุดไม่เกินเดือนสิงหาคมนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง ความสัมพันธ์วนไปเวียนกลับของคุณกับเขาในปีนี้ยังจะได้วนกลับมาหากันอีกนะคะ นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ